เผยสูตรหน้าผ่อง อันนี้สิเป็นสูตรหน้าใสวิงวิงวิงก็สิมีอหย่างแหน่มีบักขามเปียกสองช้อนชาน้ำผึ้งสองช้อนชา มันมีหลาย มีหลายสูตรอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆ สูตรแก้หน้าดำตับเป็ด มีหยังแหน่ก็สิมีน้ำมะเขือเทศหนึ่งช้อนชาโยเกิร์ตสามช้อนชา ผู้ใดหน้าดำตับเป็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ หน้านี่สิเป็นผลัดเซลล์ผิว ผู้ใดที่แบบว่า มีแต่ทาครีมทาครีมบ่เคยขัดหน้าบ่เคยนวดหน้าจักเทียนี่ลองเอาสูตรนี้ไปใส่ผลัดเซลล์ผิว มีอหย่างแหน่มีผงพิเศษสี่ช้อนชาแล้วก็บักนาวสองช้อนชา อันนี้สิเป็นสูตรลดริ้วรอย ผู้ใดที่มีริ้วรอย ก็ลองไปเฮ็ดเบิงก็สิมีน้ำผึ้งสองช้อนชานมสดสองช้อนชากล้วยเคิงลูก เออสำหรับคนที่แบบว่าหน้าตามีริ้วรอย ลองไปเฮ็ดเบิง อันนี้สิเป็นกระชับรูขุมขน มีอหย่างแน่กระชับรูขุมขนก็สิมีน้ำผึ้งสองช้อนชานมสดสองช้อนชาแล้วก็แผ่นมาร์กหน้า อ่า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อสำหรับคนที่แบบว่า มีรูขุมขนกว้าง อยากอยากได้รูขุมขนน้อยๆหรือว่าอยากบ่มีจังซี่แหม ลองไป สำหรับคนที่แบบว่ามีสิวหลายสิวเต็มหน้าจังซี่ ลองเคลียร์สิวเบิงก็สิมีน้ำผึ้งสองช้อนชานมสดสองช้อนชาผงพิเศษหนึ่งช้อนชา ไข่แดงหนึ่งฟอง เอามาผสมกัน สูตรเคลียร์สิว อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าโอ้ยสิวหลายสิวเยอะจังซี่แหม เป็นสูตร ลอกสิว หิวขน เป็นจั่งไดลอกสิวหิวขนก็คือแบบว่า สิวที่แบบว่าบางคนนี่ มันบ่มี มันบ่มีให้แตกแล้วล่ะ แต่ว่าริ้วรอยมันยังยั่งแหมแบบห้อยสิวอ่ะเออมันเป็นห้อยสิวมันบ่มันยังยั่งอยู่จังซี่นะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิงก็สิมีบักนาวหนึ่งช้อนชาไข่ขาวหนึ่งฟอง แผ่นมาร์กหน้าแผ่นหนึ่ง เอามาผสมกันแล้วก็ทาแล้วก็เอาแผ่นมาร์กหน้าโปะไว้ ลองเบิงว่ามันอัน เสียนลอกสิวได้อีหลีบ่ อันนี้ก็เป็นสูตร สูตรสำหรับแบบ ผู้หญิงสูตร เผยสูตรหน้าผ่องอ่ะ เออสำหรับคนที่แบบว่าหน้าบ่ผ่องอยากหน้าผ่องๆงามๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้สาว